กะนะครับผมเตรียมขึ้นของยามมื้อแลงนะครับ หลังจากเมื่อวานเขาติดคาดนะครับ หรือว่าแนวลงมันนะครับเด้อ L32 นะครับผม เมื่อวานนะครับผม กะมาจาก ลูกค้านะครับ เจร้านมันอำเภอบัวเชดนะครับเด้อเพิ่นมา เอารถไถมานะครับ L32 เป็นรถรุ่นใหม่เมื่อวานมื้อนี้เขาก็มาขึ้นของ อันนี้ต้นหน้าผมนี่ที่เป็น รุ่นนะครับ L60 นะครับผมตัวนี้นะครับ พอดีลูกค้าเพิ่นนัดผมอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ปกติผมเฮ็ดไปใส่62แล้วครับ แต่ว่า ลูกค้าเพิ่นได้ ว่าอีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็เลยสิเอาตัวนี้ไปแทนพอดี มันเข้ากันได้อยู่นะครับ60 6 62มันสิเป็นคล้ายๆกันนะพี่น้อง อันนี้เป็นรุ่นใหม่อีกนะครับได้รุ่นใหม่อีกแต่ว่าคอยจะเบิ่งมันเป็นรุ่นใหม่แบบใดอีกนะครับเด้อ อันนี้ออกแบบใหม่อีกนะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาออกแบบใหม่อีกนะครับ คอยแต่ไปเบิ่งนะครับเด้อมือติดตั้งล่ะครับ อันนี้ที่เป็นไส้60แรงนะครับ สีเขียว อันนั้นที่เป็น Mu55 นะครับนี่ตัวนี้ Mu55 นะครับ ตัวนี้ ถอนเอาเพจไป2ชนิดเด้อ2ชนิดเลยนี่ นะครับ ตัวสีน้ำไอ้เขียวกระบอกสีเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับด้วยนี่ มันสีลงตัวมากนะครับ นี่ครับกำลังสีขึ้น นี่ก็เครื่องมือเครื่องไม้นะครับ มืออื่นก็เฮ็ดยันมานะครับเฮ็ดยันมาแล้วก็เฮ็ด ไอ้62แทนคันนี้นะครับ ผม นี่ก็เป็นพวกสายไฮดรอลิก อันนี้ที่เป็นของกระบอกฟอร์ดนะครับเด้อนี่ตัวนี้ กระบอกตัวนั้นที่เป็นสีเหลืองของสีเขียว อันนี้ที่เป็น กระบอกสีน้ำเงินไอ้ของมันสีเก่ามันนะครับ เป็นของ MU นะครับ55แรง MU 55แรงรู้สึกว่าเป็น MU รุ่นเก่านะครับเด้อตัวนี้ นี่ละ เอาตัวนั้นขึ้นก่อนเลยสีเขียว เดี๋ยวเราไปติดอยู่อุบลก่อนชนุมาน ไปติดอยู่อุบลชนุมานนะครับเด้อ คันที่สองอยู่ที่ อำเภอเปียน้อยนะครับ ผมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้นี่ คันนี้ที่มาติดอยู่เปียน้อยนะครับเด้อนี่ ของเราใช้เหล็กรางน้ำทั้งหมดทุกชิ้นทุกส่วนนะครับ ผมตัวเพจจะหนาประมาณ4 หุนนะครับน็อต1 นิ้วนะครับ ตัวยึดสายมีเบิดนะครับ ล็อก6 หุน3ตัวนะครับ ผมข้างหน้าล็อกบ่ให้มันดิ้นได้นะครับ ผมเขาสิบ่เฮ็ดเป็นหูนะครับเพราะหูน่ะมันสิดิ้นได้นะครับเท่านั้นเขาก็ต้องเฮ็ดตัวล็อก3ตัวโดยใช้ตัวน็อตใหญ่นะครับ6 หุนนี่ครับประมาณนี้นะครับเด้อ ตัวเกาะสำบายเป็นรุ่นไม้6 หูมีการกระชอกพร้อมนะครับอันนั้นครับอีกข้อหนึ่งอยู่พุ่นนะครับเด้อ เฮากะนี่แหละครับใส่รถตู้แล้วครับว่าหันลุยตัวมา รุ่นไม้ย่างเท่นะครับ รุ่นนี้ คาดว่าตีดออกมาแล้วต้องจวดจ้าดขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับโดยหัวหน้าใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น MU นะครับเด้อ MU นะครับผม แยกระบบเบิดทุกคันนะครับอยู่นี่ นี่ครับแยกระบบ ทุกคันเลยนะครับ นี่ครับก็สิเป็นคอนะครับเด้อคอเหล็กรางน้ำ นี่ครับ นี่เหล็กรางน้ำนะครับ เฮาก็สิเฮ็ดทีละจัดส่งทีละ ถ้า หลายสุดนะครับเป็นโซนก็ทีละ5คันนะครับรถปิกอัพกับรถตู้นะครับ2คันก็แก่ไปหมดหรือว่า6คันนะครับผม6คันเฮาก็เคยไปส่งนะครับผมช่วงนี้มันสิซอบๆอยู่นะครับออเดอร์เฮาแต่ว่าอีกจัก น่าจะเป็นเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับผมออเดอร์เข้ามานะครับ แต่ว่า ก็ได้เฮ็ดอยู่นะครับแม่นงานน้อยงานหลายเฮาก็สิได้เฮ็ดอยู่ประมาณเดือนละ30คันนะครับเด้อแต่ว่าถ้าช่วงงานพีคนะครับ ปีว่างหันนะครับเดือนละ40กว่าคันเดือน50 60คันก็มีนะครับเด้อ ปีว่างหันนะครับปีนี้คาดว่าสิหลายกว่าเก่านะครับเพราะว่าสินค้าเฮามันกระจายทั่วประเทศไทยแล้วบางหม่องบางพื้นที่ก็บ่ทันมีเขาเจ้าก็เห็นกันเป็นตัวอย่างเพิ่นก็สั่งนำเฮานะครับผมนี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้นะครับงานมาตรฐานนะครับแข็งเหล็กเฮาเน้นที่ความแข็งแรงนะครับลูกค้าได้งาน ดีนะครับแข็งแรงใช้งานบ่โยก นะครับ บ่คือจั่งไม้คานนะครับถ้าเป็นคือไม้คานเวลายกแล้วมันสิบ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้ต่อนะครับเด้อ ทางนี้จะเป็น L 34แรงนะครับผมอันนี้ เป็นสั่งผานขุดมันเฮาพร้อมนะครับตัวนี้ ผานขุดมันนะครับนี่เป็นรุ่นน้อยนะครับผานขุดมันรุ่นน้อยนะครับตัวนี้อยู่ที่10,000กว่าบาทนะครับตัวนี้เด้อผานขุดมันเฮาติดใบให้ด้วยนะครับเบอร์24ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับเด้อ ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับผมนี่มันที่เป็นเพจยึดปรับซ้ายขวาได้นะครับนี่มีหู นี่แหละมีเพจ3อันหนานะครับเพจหนา ตัวล่างก็หนานะครับเด้อเฮาเรียกใส่เพจหนาให้มันครับ ตัวนั้นก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมตัวนี้มันก็เป็นเฮาเฮ็ดเองนะครับพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ เดี๋ยวติดสติกเกอร์อันนี้เฮาก็ติดสะท้อนแสงให้นะครับเด้อผานเฮามักสีใดบอกเฮาได้นะครับสำหรับผานมักสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มเฮาเฮ็ดให้ได้เบิดตัวนี้เป็น34แรงนะครับเด้อนี่ตัวนี้34อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผมตัวนี้นะครับเด้อ มหาสารคามนะครับตัวนี้ เป็น34แรงนะครับรุ่นเก่านะครับเด้อรุ่นเก่า เก่าพุ่นละ เก่าเตือเป็นรุ่นหัวเหลี่ยมนะครับ นี่แหละผานขุดมันถ้าผู้ใดอยากได้ก็ต้องสั่งนะครับเด้อสั่ง เดี๋ยวเฮาเฮ็ดให้มีปีกจังซี่แหละครับให้ข้างหลังพร้อมนะครับมักสีใดเรียกเอา รถรุ่นใดใส่ใดพุ่นอันนั้นก็อันใหญ่นะครับตัวนั้น นี่แหละ นะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับเด้อ แล้วเข้าไปพ้อกันนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ0981523040นะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เฮาเฮ็ดไปนะครับนี่ อันนี้ก็ฝนตกนะครับเราสิเลิกงานแล้ว มัน6 โมงแลงแล้ว โอเคนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ